สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่สองค่ะ เรายังอยู่บทที่สอง อัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน เรามาดูกันเลย ก่อนอื่นครูอยากให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ ถ้าครูซื้อคะน้าสามกรัมราคา ยี่สิบ บาท แต่ถ้าครูซื้อหกกรัม จากเดิมสามกรัมเพิ่มมาอีกเท่าไหร่คะ เพิ่มมาอีกสามกรัมใช่ไหมคะ แปลว่าครูจะต้องราคาจะต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นไป ยี่สิบ บาท อ่ะ ก็จะได้เป็นถ้าซื้อหกกรัมราคา สี่สิบ บาท ถ้าซื้อเก้ากรัมล่ะ จากเดิมหกกรัม เพิ่มไปอีกสามกรัม จะเป็นเก้ากรัมใช่ไหมคะ ราคาก็เพิ่มไปอีก ยี่สิบ บาท กลายเป็น หกสิบ บาทค่ะ อ่ะ ถ้าครูซื้อ สิบสอง กรัม ราคากี่บาทคะ แปดสิบ บาท ถ้าครูซื้อ สิบห้า กรัม ราคากี่บาท หนึ่งร้อย บาท จากตารางเขียนอัตราส่วนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคะน้าเป็นกรัมต่อราคาเป็นบาทได้หลายอัตราส่วนดังนี้ สามต่อยี่สิบ หกต่อสี่สิบ เก้าต่อหกสิบ สิบสองต่อแปดสิบ และสิบห้าต่อหกสิบ ขอโทษทีค่ะ และสิบห้าต่อหนึ่งร้อย หรือเขียนอัตราส่วนในรูปเศษส่วน A ต่อ B ได้เป็น สามต่อยี่สิบ หกต่อสี่สิบ เก้าต่อหกสิบ สิบสองต่อแปดสิบ และสิบห้าต่อหนึ่งร้อย อ่ะ อัตราส่วนที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้ยังไง มีอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือหลักการคูณกับหลักการหาร สองวิธีนี้จะเหมือนจะเหมือนกันเลย เปลี่ยนจากคูณเป็นหารนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูหลักการคูณก่อนค่ะ นำจำนวนเดียวกันที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ คูณทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วน จะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมค่ะ อ่ะ ตัวอย่าง สี่ต่อห้า นะคะ เรามาหาอัตราส่วนที่เท่ากับ สี่ต่อห้า กันนะคะ อ่ะ เราจะ สี่ต่อห้า เราจะนำตัวเลขอะไรมาคูณ สี่ต่อห้า ดี อ่ะ ถ้าสมมติว่าครูนำสองมาคูณ สองคูณสี่ แปลว่า สอง ก็ต้องคูณ ห้า ด้วย จะได้เป็น สี่คูณสอง ต่อ ห้าคูณสอง เท่ากับ แปดต่อสิบ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สี่ต่อห้า เราจะนำตัวเลขอะไรมาคูณดีนะ ถ้าครูนำสามมาคูณ อ่ะ สี่คูณสาม ต่อห้าคูณสาม เท่ากับ สิบสอง ต่อ สิบห้า จะสังเกตได้ว่าเกิดอัตราส่วนใหม่ใช่ไหมคะ อัตราส่วนใหม่ก็จะเท่ากับอัตราส่วนเดิม ดังนั้น สี่ต่อห้า เท่ากับ แปดต่อสิบ เท่ากับ สิบสอง ต่อ สิบห้า ค่ะ อ่ะ มาดูวิธีที่สอง หลักการหารนะคะ ก็คือนำจำนวนเดียวกันที่ไม่เท่ากับศูนย์ หารจำนวนแรก และจำนวนหลังของอัตราส่วนจะเกิด จะเกิดอัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิม ตัวอย่าง แปด ต่อ สิบสอง อ่ะ วิธีทำ เราต้องมาหาว่าจำนวน จำนวนใดที่หาร แปด กับ สิบสอง ลงตัวบ้าง อ่ะ เราจะเอาอะไรมาหารดี อ่ะ ถ้านึกไม่ออกนะคะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นจำนวนคู่ แม่อะไรหารได้เสมอ แม่สองหารได้เสมอค่ะ ถ้าเป็นจำนวนคู่นะคะ อ่ะ เรานำสองมาหาร ก็จะได้เป็น แปด หารด้วยสอง ต่อ สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับ สี่ต่อหก ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เราจะนำอะไรมาหาร แปด กับ สิบสอง ค่ะ ถ้าครูนำสี่มาหาร ก็จะได้เป็น แปด หารด้วย สี่ ต่อ สิบสอง หารด้วย สี่ เท่ากับ สอง ต่อ สาม ดังนั้น แปด ต่อ สิบสอง เท่ากับ สี่ ต่อ หก เท่ากับ สอง ต่อ สาม ค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน ห้า ต่อ เจ็ด โดยหลักใช้หลักการคูณ ยกตัวอย่าง สาม ตัวอย่าง หลักการคูณง่ายมากเลยก็คือเราจะนำจำนวนอะไรมาคูณก็ได้ใช่ไหมคะ สามตัวอย่างนะคะ มาดูกันเลย ห้า ต่อ เจ็ด เราจะนำจำนวนอะไรมาคูณดี ถ้าสมมติครูนำสามมาคูณ ห้า คูณ สาม ต่อ เจ็ด คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ อีกสองตัวอย่างค่ะ อีกสองตัวอย่าง ห้า ต่อ เจ็ด เราจะนำอะไรมาคูณดี อ่ะ ถ้าสมมติคูณ ห้า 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 คูณ ห้า ต่อ เจ็ด ต้องคูณอะไรคะ คูณ ห้า เหมือนกัน เท่ากับ ยี่สิบห้า ต่อ สามสิบห้า ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ห้า ต่อ เจ็ด นำตัวเลขอะไรมาคูณดี อ่ะ ถ้าสมมติว่าครูนำสิบมาคูณ แปลว่าห้าคูณสิบต่อเจ็ดคูณอะไร คูณสิบนั่นเอง เท่ากับ ห้าสิบต่อเจ็ดสิบ อ่ะ สรุปเลย ดังนั้น ห้าต่อเจ็ด เท่ากับ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ยี่สิบห้าต่อสามสิบห้า เท่ากับ ห้าสิบต่อเจ็ดสิบ ค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ โดยหลักการหาร ยกตัวอย่างมา สาม ตัวอย่างเหมือนกัน หลักการหารก็คือเราจะต้องหาตัวที่หารอัตราส่วนทั้งสองตัวนี้ลงตัวนะคะ มาดู สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ อะไรหาร สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ลงตัวคะ อ่า จะสังเกตว่าเลขคู่ แม่อะไรหารลงตัวเอ่ย แม่ สอง อ่ะ ถ้า สิบสอง หารด้วยสอง ต่อ ยี่สิบสี่ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสองเหมือนกัน เท่ากับ หก ต่อ สิบสอง ตัวอย่างต่อมา สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ อ่ะ นำแม่อะไรที่หาร สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ลงตัวคะ อ่ะ สาม มีแม่สามนะคะ ก็ได้เป็น สิบสอง หารด้วยสาม ต่อ ยี่สิบสี่ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสาม เท่ากับ สี่ต่อแปดค่ะ ต่อมา สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ อ่ะ มีแม่อะไรหาร สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ลงตัวบ้างคะ ต่อไปถ้าครูมันจะมีแม่อื่นอีกนะคะ แต่ครูเลือกใช้แม่ สิบสอง อ่ะ ถ้า สิบสอง หารด้วย สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ หารด้วยอะไรคะ สิบสอง นั่นเอง เท่ากับ หนึ่ง ต่อ สอง สรุปเลย ดังนั้น สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หก ต่อ สิบสอง เท่ากับ สี่ ต่อ แปด เท่ากับ หนึ่ง ต่อ สอง ค่ะ อ่ะ ต่อมาเราจะมาตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนนะคะ ก็คือเขาจะบอกอัตราส่วนมา สอง อัตราส่วน แล้วให้เราตรวจสอบว่ามันเท่ากันหรือไม่ โดยหลักการคูณไขว้ คูณไขว้ นึกถึงเครื่องหมายนี้ค่ะ เครื่องหมายอะไร กากบาท ใช่ไหมคะ อ่ะ เครื่องหมายกากบาทนะคะ คูณไขว้ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สองต่อหก และ สิบห้า ต่อ สี่สิบห้า เราจะมาตรวจสอบว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เท่ากันไหม หลักการคูณไขว้กากบาทใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ลากเส้นเลย อาจจะเห็นได้ว่า พอกากบาทเสร็จปุ๊บ เราลากเส้นเสร็จปุ๊บ จะมีลูกศรโยงใช่ไหมคะ ตัวที่โยงกัน โยงไปหากันแปลว่า ตัว สองตัวนั้นคูณกัน เพราะว่าคูณไขว้ให้นักเรียนสังเกตเป็นเครื่องหมายอะไร บวกลบคูณหาร เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายคูณ อ่ะ แปลว่าจำนวนที่ ชี้ไปหากันนั้นคูณกันค่ะ จะได้เป็น สี่สิบห้า คูณสอง เท่ากับ เก้าสิบ และ หก คูณ สิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ จะเห็นได้ว่าสองจำนวนนี้เท่ากันไหมคะ เท่ากัน แสดงว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เท่ากันค่ะ เราสรุปเลย ดังนั้น สองต่อหก เท่ากับ สิบห้า ต่อ สี่สิบห้า ค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ สามต่อเจ็ด และ หก ต่อสิบ อ่ะ เรามาตรวจสอบว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เท่ากันไหม เราใช้วิธีเดิมเลยค่ะ วิธีคูณไขว้นั่นเอง อ่ะ ก็จะได้เป็น สิบ ลากไปหา สาม เจ็ด ลากไปหา หก ใช่ไหมคะ จะได้เป็น สาม คูณ สิบ คูณกับสาม เท่ากับ สามสิบ และ เจ็ด คูณกับ หก เท่ากับ สี่สิบสอง จะเห็นได้ว่าจำนวนสองจำนวนนี้เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน แสดงว่า อัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้ไม่เท่ากันค่ะ สรุปเลย ดังนั้น สามต่อเจ็ด ไม่เท่ากับ หกต่อสิบ อ่ะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไป หรือถ้าไม่เข้าใจอีก สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมทำใบงานที่ สองจุดสอง เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน และใบงาน สองจุดสาม เรื่องตรวจสอบอัตราส่วนที่เท่ากันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย